สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหานำเอาหุ่นแปลกๆของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นของย้อนยุคเช่นเคยนะขุดของเก่ามาเล่าให้ฟังนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ของใหม่ๆก็แทบจะไม่มีอะไรจะหาซื้อแล้วนะครับผมก็เลยครั้งก่อนก็ ลูกชายเปิดเทอมนะครับก็เลยนึกถึงได้ว่ามันมีของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับผมก็คือของเล่นที่เขาขายตามร้านขายขนมหน้าโรงเรียนนะครับผมก็ไปหาซื้อมาแต่ว่านี่ผมซื้อเก็บไว้เก่านานตั้ง20กว่าปีแล้วครับก็เลยนึกถึงได้นะครับนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับแล้วก็มีของเล่นใหม่ๆนะครับก็เป็น ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะครับก็เป็นนาฬิกาแปลงร่างนั่นเองนะครับผมสมัยเด็กๆผมก็เคยเห็นนะครับเขาก็ทำมาขายจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆทุกคลิปเลยนะครับผมตอนนี้ท่านก็กดไลค์ให้ผมมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์ให้นะครับผมเอาละครับมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้ขนมย้อนยุคขนมหน้าโรงเรียนจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงาน Candy Toy ก็คือจากบริษัท Apex Foods นะครับผมนะขนม แป้งข้าวโพดอบกรอบตาโคโร่นั่นเองนะโคโร่นะครับผมรสไก่ย่างนะมีมาตรฐานอิสลามนะครับก็คือคนอิสลามก็ทานได้นะครับผมตาใจแอนนะครับผมนี่สำคัญเลยครับพร้อมสะสมหุ่นยนต์เครื่องเขียน6แบบโอ้โหเดี๋ยวนี้อยากจะได้มากๆเลยครับเพราะเปิดเทอมมาเด็กๆก็อยากได้เครื่องเขียนไปเรียนหนังสือกันนะครับผมก็มี6แบบก็มี1 2 3 4 5 6แบบนี่ครับผมนี่โชคดีพบบัตรพิเศษนำมาแลกตัวต่อชุด ABC 1 ชุดฟรีครับผม สุดยอดมากครับสมัยก่อน Apex Toy นะครับหรือ Apex Food นะครับก็จะแถมขนมแบบนี้นะครับคือเป็นของเล่นแถมขนมมาแถมของเล่นให้เป็นประจำนะครับว่าตอนเด็กผมก็ซื้อทานประจำนะครับจนปัจจุบันนี้จะหาซื้อยากนี่ครับมีอย.ด้วยนะครับผมดูด้านหลังกันครับด้านหลังนี่ง่ายเป็นชุดเนี่ยชุดตัวต่อ ABC เกมสนุกเสริมสร้างปัญญาต่อได้หลายรูปแบบนะครับตามจินตนาการที่ต้องการแน่นอนนะครับผมเล่นก็สนุกก็ต้องมีจินตนาการนะครับนี่ชุดต่อ ABC โอ้โหนะเป็นชุดเลยนะต้องสะสมนะครับได้การพิเศษนะครับก็ต่อได้หลายแบบนะครับต่อเป็นหุ่นยนต์ก็ได้ทำเป็นบ้านก็ได้เป็นกังหันก็ได้นะเล่นได้รูปแบบตามจินตนาการเลยครับตอนนี้ ไม่สามารถที่จะดูวันปีที่ผลิตได้นะครับว่าไม่มีบอกแล้วนะครับผมไม่ได้ปั๊มเลยครับก่อนบริโภคเมื่อไหร่นะครับผมแต่แน่นอนนะครับ 20 กว่าปีแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ่นจริงๆที่ว่าผมซื้อมานะครับสะสมมานะครับผมนี่เลยครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัวเนี้ยที่ผมซื้อเองนะครับ พวกนี้ก็จะตามมานะครับผมก็หาซื้อมาที่หลังละ10 กว่าปีกว่าจะได้นะครับ20 กว่าปีกว่าได้อันนี้เป็นตัวแรกนะครับผมลองรีวิวให้ดูก่อนนะครับเป็นหุ่นดินสอนะครับก็คือเอาดินสอเสียบเข้าไปตรงด้านหลังนะครับผมแบบนี้เลยเนี่ยผมจะทำให้ดูนะมีรูตรงนี้ยกได้โอ้โหนะเป็นปืนไอพ่นเลยยิงได้ โอเคครับเด็กก็เล่นตามจินตนาการนะครับผมเดี๋ยวมาใส่ดินสอดูว่าใส่ได้จริงๆไหมเอ่ยนะครับผม แป๊บเข้าไปนี่ฮะโอ้โหดินสอสีอันนี้ก็ดินสอเขียนแป๊บได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็จะกลายเป็นหุ่นดินสอนะครับผมด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับมีคราบกาวนิดหน่อยคงเป็นเจ้าของเก่าก็คงติดกาวมานะครับผมนะฮะก็ได้มานะครับเรียบร้อยหุ่นดินสอนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้แขนขาขยับได้นะฮะแขนขาขยับได้ฮะนี่แขนขาขยับได้แขนขาขยับไม่ได้แขนขยับได้ปุ๊บเสียบไปใหม่ นี่ก็จะกลายเป็นหุ่นดินสอเรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัวนะครับต่อไปมาดูนี่ถ้าเราดูตัวเนี้ยอุ้ยไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นหุ่นอะไรนะครับผมเนี่ยหุ่นอะไรก็ไม่รู้มีรูกลมๆข้างในนะครับเพราะว่าในซองตรงเนี้ยเขาไม่บอกนะแต่ว่าผมชอบที่สุดเลยนะครับสมัยก่อนมีตังน้อยซื้อมาได้ตัว5 บาทแค่ซองเดียวนะครับตัวอื่นผมมันยังไงไงอยู่ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเก็บไว้ตังก็ไม่ค่อยมีนะครับผมสมัยเด็กๆนะครับ นี่แขนขยับได้ด้วยเห็นไหม แต่ว่ามันเลือกสีไม่ได้กดว่าโอ้โหสีชมพูหวานแหววเลยนะครับผมสวยจริงๆเลยครับนี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้รายละเอียดเขาก็ดีนะครับมีตีนตะขาบด้วย ลองวัดความสูงให้ดูหน่อยครับหุ่นทุกตัวก็ความสูงก็จะประมาณนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก4 เซนนะครับ4 เซน5 เซนอย่างเงี้ยครับก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมอ๋ออันนี้เป็นหุ่นอะไรล่ะนะเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นหุ่นอะไรเห็นไหมฮะแต่ว่าเป็นหุ่นเครื่องเขียนมันก็ต้องเป็นเครื่องเขียนจริงครับนี่เลยครับแป๊บยางลบครับใส่เข้าไปเลยแป๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับเป็นหุ่นยางลบนั่นเองเอามาลบอะไรก็ได้เห็นไหมฮะปึ๊บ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 นี่เสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยนี่หุ่นยางลบเท่ที่สุดเลยแม้ว่าสีเขาจะเป็นสีชมพูนะเราก็มาฝึกลงสีเองได้ฮะแต่ผมเก็บเดิมๆดีกว่าครับผมไม่อยากจะลงสีนะครับผมอ่ะต่อไปตัวที่3แน่นอนครับอยู่ตรงกลางๆไม่ก็เด็กๆก็งงว่ามันเป็นหุ่นอะไรนะฮะเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับหัวเขาก็จะหมุนได้นะฮะไม่หมุนได้รอบเลยนะฮะปึ๊บเนี่ยฮะเป็นหุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะพอโตขึ้นหน่อยก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นคล้ายๆกิ๊บหนีบกระดาษนั่นเองนะครับผมเนี่ยเอามาหนีบสมุดแบบนี้นะครับหนีบให้ดู นี่หนีบก็ไปแบบเนี้ย ก็จะเป็นหนีบแบบนี้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นหุ่นสำหรับหนีบกระดาษนะครับผมนะ แค่นี้เองนะครับนี่อันนี้ ตรงนี้นะครับผมคือว่าผมซื้อมานะครับคือว่ามีคนเข้ามาขายรวมกับของ เก่าๆนะครับผมไปเจอมาก็เลยซื้อมานะครับตัวหนึ่งก็ร่วม100 กว่าบาทนะครับผมนะพอให้เขาไปนะครับผม เนื่องจากว่าตรงเนี้ยขามันหายไปผมก็เลยตัดพลาสติกเล็กๆนะครับเนี่ยฮะนะตัดพลาสติกเล็กเพื่อว่าซ่อมแซมเขาเพราะว่าเกิดว่าไม่มีช่วงนี้ตรงนี้นะครับเขาก็จะยืนไม่ได้นะครับก็เลยเอาพลาสติกบางๆนะครับตัดเข้าไปแล้วก็ติดเข้าไปเพื่อให้เขายืนได้นะครับของเก่าก็หายากแถมมันชำรุดมานะครับเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมเองแขนขยับได้นะครับหัวขยับได้นะครับผมนะก็รักเขามากเลยครับผม โอเคนะครับ สามแบบนะครับอันนี้ตัวนี้มันเป็นแสดงว่าเขามีหลายสีอันนี้เป็นแบบเหมือนกันก็คือหุ่นดินสอ ตัวนี้แน่นอนนะนี่เพื่อนให้มานะครับผมเพื่อนจากในกลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมอุตส่าห์ส่งให้ฟรีๆเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าเขาเห็นผมสะสมแบบนี้อยู่นะครับผม อันนี้ก็เพื่อนให้มารุ่นเดียวกันนะครับนี่อันนี้แน่นอนนะครับเป็นหุ่น สไตล์คงจะเป็นนี่ฮะเป็นไม้บรรทัดนะครับผมพับปุ๊บปุ๊บขึ้นไปอย่างนี้นี่ก็จะเป็นไม้บรรทัดก็จะมีบอกรายละเอียด1 2 เซน3 เซน4 เซน5 เซน6 เซนนี่มายืนแบบนี้ก็ได้ เล่นแบบนี้ก็ได้เท่ดี ยืนได้ไหม พื้นที่ไม่ค่อยเรียบนะครับแต่ยืนได้จริงๆนะครับผม นะ ลองยืนดูดิ ได้แล้วครับเห็นไหมฮะเนี่ยยืนอย่างนี้ก็ได้นะครับยืนแบบนี้ก็ได้เห็นไหมฮะก็โอเคครับนี่ยืนแบบนี้ก็ได้ โอเคครับยืนได้แล้วครับ เห็นไหมครับรายละเอียดเขาก็ใช้ได้นะครับเป็นหุ่นยนต์จริงๆนะครับมีรายละเอียดสวยงามมากๆครับผมนี่ตัวก็พอๆกันนะครับยืนแบบนี้ก็ได้ปุ๊บจบแล้วนี่ก็ยืนแบบนี้ดีกว่านะครับผมนี่เป็นหุ่นไม้บรรทัด นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสีชมพูนะครับผมเหมือนกับหุ่นดินสอหุ่นดินสอมี3ตัวนะครับผมนอกนั้นมีอย่างละตัวมาดูตัวสุดท้ายนะครับหุ่นคล้ายๆเป็นอุปกรณ์วัดนะครับผมนี่มือขยับได้นะครับแต่ว่าขาตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับ ด้านนี้นะครับครีมเขาหายไปอันหนึ่งนะครับหักนะครับผมก็เพื่อนให้มาเหมือนกันนะครับก็เป็นคนเดียวกันนะที่ว่าให้มาได้3ตัวนะครับผมรายละเอียดแค่นี้ครับผมจะสูงกว่าเพื่อนมั้งอยู่ที่ประมาณสัก8 เซน 7-8 เซนนะครับตรงนี้หักไปก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับผม ก็เลยครบนะครับ5แบบเพราะว่าเขามี6แบบนะครับผมขาดตัวนี้ไปตัวเดียวครับผมเนี่ยฮะคือ หุ่นวงเวียนนะฮะไม่มีครับผมนะฮะถ้าว่าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วเจอเพื่อนที่สะสมอยู่หรือว่าเคยเห็นแบบนี้นะครับกรุณาแจ้งผมด้วยนะครับหรือบอกเขาว่าถ้าอยากจะขายก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมนะมาที่ ของเด็กเล่นขนมเด็กกินก็ได้นะครับหรือไปที่กลุ่ม ของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีก็ได้นะครับบอกผมได้นะครับอยากจะหาเก็บไว้ให้มันครบ6แบบนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วครับหามาก็เกือบ20 ปีแล้วยังไม่ได้เลยครับได้อยู่แค่5แบบเลยนะครับผมนะฮะ ช่วยติดต่อเขาหน่อยนะครับท่านใดรู้จักนะครับที่ใครมีหุ่นตัวนี้หุ่นวงเวียนนะครับ กรุณาบอกด้วยนะครับผม มาดูของเล่นยุคปัจจุบันกันดีกว่านะครับผมนี่เพิ่งไปซื้อมาเลยครับนาฬิกาแปลงร่างนะครับสมัยก่อนก็จะเห็นเป็นหุ่นแบบนี้ฮะคล้ายๆแบบเป็นนาฬิกาแปลงร่างเนี้ยก็ลักษณะแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับผมเขามีมาตั้งนานแล้วก็แต่ว่าอันนี้เป็นยุคใหม่ นะครับทำเป็นMARVEL Avengers นะครับ Age of Ultron โอ้โหนะครับก็มีทั้งหมด1 2 3น่าจะ4แบบนะครับผมนี่นะครับนี่อะไรนี่ก็เขียนว่าDeformation Watch นะครับก็เป็นนาฬิกาสามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้นั่นเองนะครับผมดูด้านหลังแพ็คกันครับด้านหลังแพ็คเห็นไหมโอ้นี่ไงครับมีTransformation นะโอเคอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ ไอแมงมุมโอ้นะแมงมุมแล้วตัวนี้ก็เป็นฮัทนะครับนี่ไอรอนแมนตัวนี้ก็กัปตันอเมริกาก็มี4แบบนะครับผมได้มา2แบบเลยนะครับผมก็อยากจะได้2แบบอย่างนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อตามร้านหน้าโรงเรียนนะครับแต่ว่ายุคนี้ยังมีขายอยู่นะครับก็ผมก็ ไปหาแล้วมันไม่มีนะครับก็เลยยังไม่ได้มา2แบบนะครับผม อันนี้เป็นกัปตันอเมริกาดูกัปตันอเมริกาบ้างครับนี่เป็นไอรอนแมนและกัปตันอเมริกาก็สวยครับผมโอ้โหมีโลโก้นะครับนี่มีโล่ด้วยนะครับพิสกรีนที่ เรียกว่าสายรัดข้อมือนะครับที่สายรัดนะครับโอเคมาแกะด้านในดีกว่านะครับผม ไปซื้อหาก็แล้วแต่ร้านค้าเขาขายนะครับ นั่นเหลือเกินอาจจะขายราคาไม่เท่ากันนะครับผมก็แล้วแต่ร้านเขาขายนะครับผมนะ เป็นร้านหน้าเรียนทั่วๆไปนะครับผมก็คงจะหาซื้อได้ในยุคนี้เพราะว่าไม่ได้เก่ามากโอ้โหสวยจริงๆครับสีทองสกรีนอย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับตรงนี้มีปุ่มเล็กๆ2ปุ่มนะครับคงจะให้เราตั้งเวลาได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะครับว่าตั้งแบบไหนเลยยังไงนะครับด้านหลังไม่ได้บอกเลยนะครับผมว่ากดแบบไหนยังไงนะครับแต่คิดว่าไม่เกินความสามารถของเด็กยุคนี้แล้วครับผมนี่มีสกรีนนะครับเป็นหัวไอรอนแมนนะครับแล้วก็มี อันนี้คงเป็นที่ติดตรงหน้าอกเป็น พลังงานของไอรอนแมนนะครับผมนี่ครับลองแกะดูนะครับอ๋อด้านหลังไม่มีปั๊มเลยนะครับมีปั๊มตรงนี้ว่า D แล้วก็ A นะครับผมสายนี่เลื่อนได้นะครับเป็นยางนิ่มๆนะครับผมก็คงใส่สบายมือสบายแขนนะครับอ่ะทีนี้ แล้วเราจะปลดนี่นะครับ ตรงไหนจะปลดตรงนี้ล็อกนะครับ กดลงไปครับ ถึงจะดึงไอหุ่นออกมาได้นะครับแป๊บเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้มาแปลงร่างกันนะครับผม แปลงแบบไหนดีล่ะ อ๋อก็เอาขาลงมั้งครับ เอาขาลงก่อนนี่ครับปึ๊บได้แล้วขานี่หมุนไม่ได้นะครับผมได้แค่นี้มือขยับได้ไหมได้ครับ มือนี่หมุนได้รอบเลยนะครับผมโอเคหัวหมุนได้ครับโอ้จัดท่าได้โอแค่นี้ก็ดีแล้วครับผม เข้าท่าแล้วครับ นี่ครับ ไอรอนแมน โอเคสวยมากเลยครับผม ให้ดูใกล้ๆครับนี่ด้านบนไม่มีอะไรขาได้ขยับอย่างนี้ได้เฉยๆแค่นี้ก็ใส่ไปที่โรงเรียนอวดเพื่อนได้แล้วครับผมมีนาฬิกาเท่ๆนะครับผมมีหมด4แบบนะครับลองไปหาซื้อกันดูนะครับผมนะฮะ แจกเด็กๆก็ดีนะครับ ส่วน กัปตันอเมริกาก็คงจะเหมือนกับไอรอนแมนมั้งครับผมนะฮะคงจะเหมือนกันนะครับก็คง ไม่ต้องแกะให้ดูแล้วครับมันก็เหมือนกันเพราะหน้าตาเขาก็เห็นชัดแล้วนะครับการแปลงร่างก็เหมือนกันนะครับสายรัดก็มีแค่โล่กับปั๊มตัว A นะครับผมแค่นี้เองนะครับก็เล่นเหมือนกันหมดนะครับผมความสวยก็แน่นอนสวยอยู่แล้วครับของเล่นพวกนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นของเล่นรุ่นใหม่นะครับ กับของเล่นรุ่นเก่านะครับผมนะฮะเป็นของที่ว่าพอช่วงเปิดเทอมนะครับเด็กๆเขาก็อยากได้ไปโรงเรียนกันนะครับผมของเล่นแต่ละพื้นที่ที่ขายหน้าโรงเรียนก็จะไม่เหมือนกันนะครับนั่นการสะสมของเด็กๆนะก็ แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่นะครับผมในประเทศไทยนะครับดังนั้นก็มีของเล่นอะไรที่ดีๆแปลกๆถ้าเราชอบนะครับเราควรเก็บสะสมนะครับเพราะว่านานไปแล้วมันจะมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะผมขอแนะนำนะครับช่วงเปิดเทอมอาจจะมีของเล่นใหม่ๆมาขายตามหน้าโรงเรียนแม้ว่าช่วงนี้จะ ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับก็ลองไปหาดูกันนะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็จะหาหุ่นแปลกๆนะครับหรือของเล่นแปลกๆอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ว่ายังไม่ค่อยมีท่านใดรีวิวนะผมก็จะนำมารีวิวให้ได้ชมนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ